สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาแก้ไขปรับปรุง พ่วงรถไถเดินตาม จากเดิมเป็นไม้ครับ มันชำรุดผุพัง เพลาหัก ตัวหัก นี่ครับโครงส่วนที่เหลือ อันนี้ยังใช้งานได้ แต่ว่าพื้นไม้ต้องเปลี่ยนครับ แต่สิ่งที่เป็นเหล็กครับ เป็นโครงเหล็กทั้งหมดเลย พื้นก็จะใส่เป็นเหล็กเลยครับ ลองดูเหล็กกับไม้ว่าอายุการใช้งานอันใดสิทนกว่ากัน ครับ สร้างเพลาขึ้นมาใหม่ พื้นกับพื้นเหล็ก พื้นก็ได้ จุดเพลา รอยยางยังเป็นของเดิมครับ ไม่ได้ดัดโครงสร้าง เพื่อป้องกันบ่ให้มันโกงขึ้นครับ ให้มันแนบสนิทต้อง ใช้แรงงานขึ้นไปเหยียบ เขาจึง เชื่อมด้านล่าง โอเคครับ คอกเดิมครับ มา ใส่เกิดประโยชน์ เพราะว่ายังพอใส่ได้อยู่ครับ ทำการเคาะเคาะเคาะดัดดัดดัด ใช้ได้เล็กๆน้อยๆครับ ตัดเจียๆแต่งใส่ ทำการเชื่อมให้แน่นหนา เพื่อความแข็งแรง ใช้งานได้หลายอย่าง ครับมีแต่ของเก่า ที่ยังพอใช้ได้เราก็ใช้ไปครับ โอเคครับ ทดสอบ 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 ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ ใช้ได้ ส่งงานเลยครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ